สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นเชียงใหม่บ้าน by Perfect Home นะคะ ก่อนที่เราจะไปชมห้อง นุ่นฝากกดติดตามเราผ่าน Instagram Facebook แล้วก็กด Subscribe ทางช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ และวันนี้นะคะ นุ่นก็อยู่ที่ย่านเศรษฐกิจของเชียงใหม่ค่ะ นั่นก็คือนิมมานเหมินนั่นเอง และคอนโดที่นุ่นอยู่นะคะ ก็คือปันนาเรสซิเดนซ์1ค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าห้องจะสวยขนาดไหน ตามมาเลยค่ะ ห้องชุดห้องนี้มีขนาด 89 ตารางเมตรค่ะ จุดเด่นของคอนโดเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของที่ตั้งค่ะ คอนโดนี้ตั้งอยู่ในย่านเศรษฐกิจของเชียงใหม่ค่ะ การเดินทางไปไหนมาไหนก็สะดวกมากๆเลยล่ะค่ะ และ 2 ก็คืออยู่ในย่านสังคมคุณภาพค่ะ คอนโดนี้นะคะมีระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง การเข้าออกตึกใช้ระบบสแกนนิ้วมือค่ะ และยังคุ้มค่ากับเงินที่ใช้จ่ายด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะซื้อเพื่อลงทุน หรือว่าเพื่ออยู่เองก็ดูน่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการจะติดต่อเพื่อเข้าชมห้อง สามารถติดต่อได้ที่ดีเทลด้านล่างเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเราผ่าน Instagram Facebook แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ